ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຄດดี้สาวลาวເຊັ່ນເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວແຄດກະກຳລັงຊິໄປຊື້ຜັກຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງໜ້າໂຮງງານແມ່ເຖົ້າ ເພາະວ່າບ່າວວິກເພິ່ນຊິເຮັດກ້ອຍກຸ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວແຄດກໍເລີຍຊິໄປຊື້ຜັກຫອມ ດຽວຍ່າງໄປເລາະເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ຊິພາແຄດກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະຍາມແລງເລີຍເນາະ. ລົດຖີບໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວວິກຂັບ ຕີນອ່ອນເລີຍ.
ຕົ້ນຫຍັງ? ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງບໍ່ນີ້?
ບໍ່.
ຕົ້ນຫຍັງ? ແປ້ງນົວ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ.
ງອກແງກ ງອກແງກ
<laughs> ບ່າວວິກກຳລັງພາສາວແຄດໄປເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຫຼັງຈາກນອນຢູ່ໃນຫ້ອງ
ວ້າ
เป็นโลก็มีนะ สนใจเป็นโลก็สั่งได้
ຊື້ລູກຊີ້ນ ເອົາຢູ່ນີ້.
ເອົາ
ຮະ?
ເອົາ
ເອົາ
ບາດ
ຮະ?
ໄມ້ຈັກບາດ?
ຫຍັງ?
ໄມ້ຈັກບາດ?
ໄມ້ 5 ບາດ. ໄມ້ 10 ບາດບໍ່? ໄມ້ 10 ບາດ. ມາເລີຍ. ນີ້ແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າບຸນຕາເພິ່ນແກງເຫັດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ເຖົ້າກໍວ່າໜ້າບໍ່ໜ້າ
ຫອມໆ ຫອມປາແດກ. ພຸ້ນ ເຫັດລະໂງກ ກິນເຫັດປວກເດ້ເນາະ ຄືຊິຫວານລວຍໆ. ແພງ ໂລເທົ່າໃດນີ້?
300.
ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມັນຜິດກະເພາະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ດອກເດີ ຢູ່ບ້ານໂລລະ 50 ບາດ <laughs> ໂລລະ 70-80 ບາດ ຢູ່ພີ້ໂລລະ 300. ຢູ່ບ້ານເຮົາເຫັດປວກໂລລະ 100 100 ປາຍ.
ເອົາມາຂາຍໂລລະ 500 ຊື້ກິນໄດ້.
ຊື້ບໍ່ໄດ້ດອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ມີເງິນ ອົດເອົາມາກິນຢູ່ບ້ານປີໜ້າ ຄັນວ່າເບິດຍາມເຫັດເນາະ. <laughs> โธ่เต็มหม้อเลยเนาะ โธ่เอาไปแน่มันอยู่ในนี่ กุ้งพี่น้อง ทงเท่าไดก่อนอะไรจะถือนะ
ยัง
กุ้งนะทงเท่าไดก่อน
50 บาท
50 บาทนะพี่น้อง
มันกิน กินเค็มจังหน่อย
ล่างคนเด้อกูเป็นโคตร
โอ้ยละ
เอาลงล่างแล้วเนาะนี่เนาะ
เออ
เอาแต่
เจ็บมือ
วาย
เด้ใส่หม้อเด้อหั่น
บาวีเพิ่นกำลังสิล้างกุ้ง เจ้ากินข้าวเจ้ากับเฮา
มีหยังเขาเบิดบ่
ยัง
เขาเบิด
เขาบ่ได้เบิดดอกเราสิลดหุ่น
อื้อหือกุ้ง
พี่น้องกุ้ง คือยั่ว กว่าข่อยนี่บ่รู้จักหน่อย กินได้ปะเนาะกระเพาะลำไส้
มันกินบ่ ฮะ
เนาะ กระเพาะแท้ๆได้นี่เพราะว่า นี่ให้มันกิน
กระเพาะแท้ๆอะกลัวให้เด้อบ่ อีหยังวะ
น้องเอ้ย กินหยังก็บ่ได้คือหมูเนาะ
ว่าสิกินกุ้งเต้นกลายเป็นกุ้งตาย แต่ก็ยัง
เอาว่าดังๆ
บ่อยากว่า
เห็นตะเลงกูใจสิกุเขาของตัวเองนะ
ถูกไป นั่งถ่ายข้างนอกเนาะ
นี่ไม่เท่า ไม่เท่าบนตาเห็นแกงเห็ดนะพี่น้อง
เขาว่าหนาบ่หนา
หอมหอมหอมพอดี พูด เห็ดละโงก กินเห็ดปวกได้เนาะคือเสียหวานเลยรวย
โอ้ย
แห้งโลเท่าไหร่นี่
300
ปลาโทพี่น้องเอ้ย
มันพิษกระเพาะ
กินบ่ได้ดอกเด้ออยู่บ้านโลละ50 บาท <laughs> ก็โลละ70-80 บาทอยู่ที่โลละ300
ปวดโลละ500
เนี่ยอยู่บ้านเฮาเฮ็ดปวกโลละ100 100ปลาย
เอามาขายโลละ500ซื้อที่ได้
ซื้อบ่ได้ดอกเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเงิน อดเอามากินอยู่บ้านพี่นะถ้าว่าเบิดยามเฮ็ดเนาะ โธ่เต็มหม้อเลยเนาะ สาธุเอาไปแน่มันอยู่ในนี่ กุ้งพี่น้อง ทงเท่าไดก่อนอันนี้จะถือนะ
ยัง
กุ้งนะทงเท่าไดก่อน
50 บาท
50 บาทนะพี่น้อง
มันกินเข้มจังหน่อย
ล่างกูเด้อกูโอ้
โอ้ละ
เอาลงล่างแล้วเนาะนี่เนาะ
เออ
เอาให้แกะ
เจ็บ
วาย
เด้ใส่หม้อเด้อหั่น
บาร์บี้เพิ่นกำลังสิล้างกุ้ง เจ้ากินข้าวเจ้ากับเฮา
มีน้ำเขาเบิดบ่
ยัง
เขาเบิด
เขาบ่ได้เบิดดอกเราสิลดหุ่น
อื้อหือกุ้ง
พี่น้องกุ้ง คือยั่ว กว่าขอยังได้จักหน่อย กินได้ปะเนาะกระเพาะลำไส้
มันกินบ่ ฮะ
เนาะ กระเพาะแท้ๆได้นี่เพราะว่า นี่ยังบ่กิน
กระเพาะแท้ๆอะกลัวให้เด้อบ่พี่ ยังวะ
น้องเอ้ย กินหยังก็บ่ได้คือหมูเนาะ
ว่าสิกินกุ้งเต้นกลายเป็นกุ้งตาย แต่ก็ยังสดอยู่พี่น้อง ให้เราเข้าตู้วางชั่วโมงกว่าเนาะ
โอ้ บาร์บี้เพิ่นกำลังปรุงนะพี่น้อง
อืม
ทับหอมมาดูนี่มาใส่บ่อน ตอนหนานะผักหอม
แล้วก็
จับมาแน่จะเอามาใส่บ่อนหลัง
แต่ปลาแดกน้ำปลา
ปลาแดก
เฮ้ยปลาแดก
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวกุ้งเรา
นี่แนว
ข้าวคั่ว
คั่วข้าวข้าวคั่ว พอแล้วมันใส่แล้วมันจะโคมเลยค่ะขวเบิ่งดำปัน ปลาทู หมกพริกพี่น้อง ใส่ลายแสบลายใส่หน่อยแสบน้อยเป็นนัวเลย
เหมือนน้ำพริกได้บ่
เหมือนเอาพริกได้ ใส่ปลาร้าแซ่บนัวพี่น้อง
ไหนนึงก็เดี๋ยว ที่ตอน
ทอดเค็ม ปลาโทพี่น้อง
ประมาณนี้เนาะ ก้อยกุ้งของเรา กินเตะดังเลยพี่น้อง
น้ำลายแตกจวดจาด <laughs> ใส่ในแม่บักนาว
ใส่แล้ว
ใส่นะพี่น้องสดเลยเนาะ แต่ซอแคทก็บ่ได้กินดิบ คันกินเผ็ดได้สิกินดิบผัดว่าซั่นดอก <laughs> เจ็บกระเพาะแล้วเนี่ยได้กินก็เจ็บกระเพาะแล้วพี่น้องเอ้ย คาร่นนะตัวนั้นคือบอกเอามาคาร่นนะสองตัวนะ
มาสิชิมเบิ่ง
โธ่ ได้ไหน นี่พี่น้องโอ้ มะเขือกินกับก้อย
ตอนนี้มันเอางัวใส่มาแต่
ก็บอกมะเขือ
โอเคได้รู้จักก็แค่
หืม
มีแฟนก็กินไตไก่ตามเคย
เบิ่ง ไง
กินยังก็ได้
ปลาโถเมนูมื้อนี้มีก้อยกุ้งแล้วก็แกงเห็ดนะพี่น้อง แกงเห็ดละโงก
เคียงจะล้างมาใส่
ยั่ว จะหายอ่ะ
เคียง
เบาๆใส่กระตกแตก
นับมาเตี้ย
นะลากพาราที่ถอยล้าน
เอามัน
แล้ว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 จ้า เตรียมชิมเด้อ
เอาแล้วมะเขือไหนลอย
มาคะ
มีแล้วมะเขือ
นี่เด้มะเขือ
บ่มันมีอยู่หนึ่ง
นี่ธงเป็นธง
เออเออ
เดี๋ยวสิละ เนาะพักพี่น้องปะโถ
ครับ
ผักกับเฮ้ยเจ้าเคสกับสิมาล้างผักเนาะพี่น้อง สลาสลาผักนี่ก็หอมค่ะขนาดเด้อ กินกับก้อยกุ้งเข้ากันปานยังพี่น้องเอ้ย ผักกับผักธรรมชาติปลอดสารพิษเนาะเหม็นบ่ไอแลนด์
อืม
นี่
ล้างก้อยกุ้งอีกมันเค็ม <laughs> ผักกะล้างก้อยกุ้งกะล้างเนาะปรุงใหม่
มึงแต่งใส่กระจาน
ก้อยกุ้ง
มันอยู่มันพุ่งที่ละยับออกยับมาพุ่งเปียก
ดี ป้าโทพักนั้นจนสวนนะพี่น้องเอ้ย
เก็บถุง
พักจนสวนกระโตก
มีหยังแหน่ผักกับ
จักพักกับมีพักอันแพ้วล่ะค่ะ
ผักแพรวผักขาวทอง
พัก เขาพักนี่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 พักอัน นี่ นี่
ผักบุ้ง
ผักบุกมันใช่ป่ะเอาบอก
<laughs> ใบมะกอก
เรากอก บอกอีกก็ได้
<laughs>
ผักบุ้งซ่านพี่น้อง
เอ้าหยุดสต็อป
นี่ได้มันลวกเขาอยู่ว่า
เนี่ยมาพี่มาหาแต่แค่นี้อยากอายคน นี่เนาะ หอยกุ้ง
บ้าหมูใจยังเลยเต็มตะกร้าเลยตู้
ยั่วๆเนาะพี่น้องมึงเนี่ย แซ่บ
ยังบ่ได้กินแซ่บเนาะพี่น้อง
เนาะถูกป้า
ผักนะเฮ้ย
ถูก เต็มหม้อเต็มเห็ดค่ะมึงเนี่ยเฮ็ดละโง่ถูก ปอโถ มีแต่แนวเป็นตาหยาพี่น้องเอ้ยสาแค่กินยังก็บ่ได้ปะนี่
อันนี้ผมไป
ได้แต่เป็นตาหยา
ซื้อตัวนี้มา
ยั่วๆเลยเนาะ
ได้ครับนะ
นี่พี่น้องมาถ่ายเอาดูบาวิก ถ่ายเอาหูน้ำ